คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีเจตนาอื่นใดแอบแฝง การตัดสินใจอยู่ที่ความพอใจของท่าน หลายสิ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนคลับ FC ช่องเลขเด็ดหวยดังครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ แอดก็มีแนวทาง ของเลขปู่นะครับ ของเลขปู่สารคามนะครับ ของงวดวันที่ 17 มกราคม 2566 นะครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากท่านผู้ชมเอาไปไว้เป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันอีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในคลิปนี้ แอดก็จะมีแนวทางนะครับ แนวทาง ของเลขปู่นะครับ เลขปู่สารคามนะครับ ของงวดวันที่ 17 มกราคม 2566 นะครับมาฝากท่านผู้ชม เอาไว้เป็นแนวทางกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้มาแล้วนะครับ กับเลขปู่สารคามที่หลายท่านรอติดตามกันอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ งวดนี้ให้มาปล่อยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เลขวิ่งเลข เด่นนะครับงวดนี้ จัดมาให้กันอีกเหมือนเดิมนะครับ2ตัวเน้นๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับเลขปู่สารคามนะครับจะมีตัวไหนกันบ้างครับลองเข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เป็นแนวทาง ลองเอาไปไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับงวด 17 มกราคม 2565ก็เข้ามาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ก็ให้มาแล้วนะครับ2ตัวเน้นๆก็ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ให้เป็นเลขวิ่งล่างวิ่งบนนะครับวิ่งล่างวิ่งบนได้เลยนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็เลขวิ่งนะครับก็ใครชอบวิ่งนะครับก็ลองไปวิ่งได้นะครับ วิ่งล่างวิ่งบนได้เลยนะครับท่านผู้ชม ใครชอบวิ่งก็ เลขวิ่งล่างวิ่งบนนะครับสำหรับ ท่านใดที่ชอบวิ่งนะครับวิ่งล่างวิ่งบนวิ่งได้เลยนะครับเลขวิ่งนะครับแม่นๆนะครับ หลายงวดที่ผ่านมาก็งวดที่ผ่านมาก็โอเคอยู่นะครับตัวเด่นตัวเน้นนะครับเลขวิ่งนะครับให้มาแล้วนะครับตัวเด่นนะครับงวดนี้เด่น เด่นตัวนี้มานะครับท่านผู้ชม แล้วก็ลองตัวนี้นะครับ ตัวรองนะครับ ครับตัวรองตัวเด่นนะครับ เด่นและตัวรองนะครับท่านผู้ชม ก็ให้ตัวเด่นนะครับ เด่น7มานะครับงวดนี้นะครับ เลขปู่ให้เด่น7มานะครับท่านผู้ชม เลข7นะครับ ตัวรองนะครับรอง9นะครับ เด่น7รอง9นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ ลองดูนะครับ จะมาอีกจะแม่นอีกหรือเปล่านะครับ งวดนี้ให้เด่น7มานะครับ ตัวเด่นนะครับ เด่น7มาเลยนะครับท่านผู้ชมงวดนี้ รอง9นะครับ กับเลขปู่สารคามนะครับ งวดที่แล้วก็โอเคอยู่นะครับ ก็เข้า6นะครับ ก็ให้6กับ6กับ5มานะครับ ก็เข้า6นะครับ จับคู่2ตัวเน้นจับคู่2ตัวมาให้ครับ คู่7นะครับ คู่7ก็ นี่นะครับ คู่7นะครับ ก็70นะครับ แล้วก็73นะครับ แล้วก็75นะครับ ส่วนคู่2ตัวนะครับ คู่7นะครับ ส่วนคู่รองนะครับ คู่รองก็ให้ ตัวนี้มานะครับท่านผู้ชม39นะครับ คู่39นะครับ คู่รองนะครับก็59ไป59นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เลข9นะครับ59นะครับ แล้วก็79นะครับท่านผู้ชม9นะครับ7นะครับ ตัวนี้7นะครับ นะครับนี่ครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ ให้มาเน้นๆ7นะครับ เน้น7มาให้นะครับท่านผู้ชมเน้น7มาให้นะครับ จับคู่ก็70 73 75นะครับท่านผู้ชม แล้วก็คู่รองนะครับ คู่รอง39 59 79นะครับ ในงวดนี้นะครับ ลองดูนะครับท่านผู้ชม ส่วน คู่เด่นนะครับ คู่เด่นนะครับ ส่วนตัวแอดนะครับ เดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้นะครับ แอดจะ เน้นให้นะครับ ส่วนตัวแอดนะครับ แอดชอบตัวนี้นะครับ ตัวเน้นนะครับ แอดชอบตัวนี้นะครับ เน้นคู่นี้นะครับ สองคู่รอง คู่รองตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวแอดชอบนะครับ ก็ท่านผู้ชมชอบชุดไหนนะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ79กับ73นะครับ ส่วนตัวแอดชอบตัวนี้นะครับ คู่เด่นนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบ ตามแอดนะครับ ก็ลองเอาไปไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้นะครับ ถ้าไม่ชอบตัวนี้หรือว่าชอบตัวไหนก็ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ส่วนตัวชอบส่วนตัวนะครับ เป็นการชอบส่วนตัวนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ว่ากันนะครับ ชอบไม่ชอบก็ไม่ว่ากัน เข้าไม่เข้าก็ไม่ว่ากันนะครับ ทุกแนวทางนะครับ ก็มีเข้ามีหลุด ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับในงวดนี้ จะเฮงจะปังกันอีกหรือเปล่านะครับสำหรับงวดนี้นะครับ เน้นวิ่งนะครับท่านผู้ชมเน้นวิ่งนะครับงวดนี้นะครับ เลขปู่นะครับ ก็เน้นวิ่งนะครับ ก็ให้มาเรียบร้อยนะครับ ตัวเด่นนะครับ เด่น7รอง9นะครับ ก็ คู่เด่นนะครับ คู่เน้นเน้นคู่นะครับ ส่วนตัวแอดชอบ73กับ79นะครับท่านผู้ชมก็ตามนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบชุดไหนนะครับ ของ เลขตัวไหนนะครับ7ถ้า3ตัวถ้า3ตัวนะครับ ถ้า3ตัวแอดชอบนะครับ เดี๋ยวแอดจะ ทำให้นะครับ ส่วน3ตัวนะครับแอดชอบตัวนี้นะครับท่านผู้ชม3ตัวนะครับ5 7 9นะครับ3ตัวนะครับ5 7 9นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ5 7 9กับ3 7 5นะครับ ชอบส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมก็ เข้าไม่เข้าก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนตัวชอบนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ก็ตัดสินใจนั้นได้นะครับ ความพอใจนะครับ อยู่ที่การตัดสินใจของท่านนะครับท่านผู้ชมไม่ว่ากันไม่เข้าไม่ว่ากันไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับ ก็ ลองดูนะครับงวดนี้นะครับ จะมาอีกจะแม่นอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมของเลขปู่สารคามนะครับงวดวันที่ 17 มกราคม 2566 นะครับปู่สารคามวิ่งนะครับบนล่างกันได้เลยทีเดียวนะครับ เด่น 7 รอง 9 นะครับ 70 73 75 39 59 79แต่นี่ 3 ตัวนี้ส่วนตัวแอดนะครับแอดเขียนเองนะครับแอด ลองมาจับคู่เขียนเองนะครับ ส่วนชุด 3 ตัวนะครับ แล้วก็ชุด คู่เน้นนะครับ คู่เน้นนะครับแอดก็ชอบนะครับ ส่วนตัวชอบนะครับ ส่วนเลขปู่ก็ให้มาแค่ 2 ตัวนะครับ7กับ 9 ก็จับคู่กับจับคู่นะครับ ส่วนตัวเน้นตัวรองนะครับ ก็แอดลอง แอดชอบส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับ2ตัวนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบชุดไหนนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับ ทุกตัวเลขทุกแนวทางก็ มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมถ้าอยากได้เอาเป็นแนวทาง เอาไว้เป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ลองดูนะครับท่านผู้ชมแอดก็มี หน้าที่เอามานำเสนอให้เอาไปไว้เป็นแนวทางกันนะครับท่านผู้ชมก็เข้าไม่เข้าก็ไม่ว่ากัน ชอบไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับ ชอบก็จัดขัดใจก็ผ่าน ก็ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมและก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ กับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ทุกตัวเลขนะครับ ทุกแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขนะครับท่านผู้ชมก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ เฮงๆปังๆมันๆนะครับเด้อสวัสดีครับ